เดี๋ยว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 นะคือคือคือคุณลุงคุณลุงมีระเบิด คุณลุงมีระเบิดแล้วแล้วไอ้ข้างบนนั่นคุณลุงมีอ่าไฟนะครับคือคิดสภาพดูนะถ้าไฟไอ้นั้นอ่ะมันหักลงมาแล้วโดนระเบิดแล้วตายในยกคันนะเว้ย
エクスプロージョン。
ฮัลโหลดีฮะสวัสดีคนนะครับขอต้อนกลับเข้ามาสู่เกมที่มีชื่อว่า Mercury Abbey นั่นเองโอเคแค่ก่อนจะไปเริ่มคลิปต่อนะจะจะบอกก่อนว่าขอแก้ตัวแป๊บนึง <laughs> ไองานเนี้ยมันไม่ใช่งานโชว์รูมรถด้วยมันเป็นงานเปิดตัว <laughs> เฉยๆเออคือก่อนหน้านี้ใช่ป่ะเมื่อคลิปที่แล้วผมบอกว่าอ่างาน Mercury Abbey อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับรถใช่ป่ะเพราะว่ามันมีเขียนว่า with car shuttle ก็ว่าโอ๊ยโชว์รูมแน่เลยแบบงานโชว์สิ่งประดิษฐ์ไม่ใช่นะ <laughs> มั่ว โอ้โห คนอ่านอังกฤษไม่เก่งกว่าเล่นเกมภาษาอังกฤษแถมอังกฤษโคตรยากเลยอังกฤษจ๋ามากเลย แค่งานนี้นะครับผมหาข้อมูลมาเหมือนจะเป็นงานเขาเรียกว่าไงดีอ่ะเหมือนเป็นงานเอ่อเปิดตัวเหมือนกับว่า Mercury Abbey เนี่ย เหมือนเมื่อก่อนมันเคยพังไปก่อนอ่ะตอนนี้มันแบบว่ามาแบบเปิดตัวใหม่แล้วเออมันอย่างนั้นอ่ะเออคือจดหมายเปิดตัวทั่วไปอ่ะเนาะ โอเคก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ขอโทษจริงๆที่แปลผิดเคยเปิดคลิปมาก็แบบขอโทษก่อนเลย โอเคอันนี้คือผมย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่คำถามของอ่าตัวเล็กกี้เนาะโอ้แล้วก็คลิปที่แล้วบอกอย่างนะคลิปที่แล้วมันไม่มีเสียง sound นะครับเพราะว่าผมใช้ โอ บี เอส อ่ะตอนนี้ผมได้อ่า stream คืนมาแล้วเออก็เลยตอนนี้ก็คือมีเสียงแล้วนี่ไง นี่ทุกคนแอะฟังดีๆฟังดีๆ อ้ำ งำ อ้ำงำ <laughs> คือมันมีเสียงอ่ะมันมีเสียงวิลลี่ตอนกำลังกินด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปตรงส่วนของที่เราจะถามตัวเล็กกี้เลยนะครับ โอเคก็จะมีเขียนเกี่ยวกับ invitation คือบัตรเชิญเกี่ยวกับการบูรณะหรอสถานที่แล้วก็การสืบสวนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ถามไปก่อนเนาะเพราะว่าคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนอกจากว่าเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลย แล้วเธอได้รับบัตรเชิญนี่มาจากไหนกันเหรอ โอ้ไม่ต้องถามนะจำไว้อย่างเดียวก็พอว่าเธอนะไม่ควรจะพลาดมันนะเข้าใจไหม อ่าแล้วก็อืมมี ประมาณอย่างนั้นนะคือแบบว่าแบบว่าเออไม่ต้องรู้หรอกว่าเอาบัตรมาจากไหนแต่คือไปเถอะ <laughs> อย่างนั้นอะ แล้วเออมันมีอะไรน่าสนใจในที่นั่นอย่างนั้นเหรอ เออก็มีน่าจะสระว่ายน้ำมีซาวน่าอืมมีหอดูดาวโอ้แล้วก็มีที่เลี้ยงเด็กด้วยอืม เออพูดถึงที่เลี้ยงเด็กใช่ป่ะก่อนหน้านี้มันมีมีน้องคนหนึ่งเลยคือเขาคอมเมนต์มาว่า อ่าที่พ่อแม่ของวิลลี่อ่ะเอามาให้เราเลี้ยงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะน้องกินเก่งเลย <laughs> คือเลี้ยงแล้วเปลืองตังค์อ่ะก็เลยเอามาฝากเอาไว้ <laughs> อืมที่เลี้ยงเด็กอย่างนั้นเหรอน่าสนใจ เอ๊ะเมื่อกี้ว่าอะไรนะครับโอ้ไม่มีอะไรลูกกินกินต่อไปกินต่อไปหุบปาก กินต่อไปปิดหูหุบปากแล้วกินต่อไปครับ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 กินต่อครับกินต่อ เออฉันได้ยินว่าก่อนหน้านี้เออมันเป็นโรงพยาบาลร้างนะอืม แล้วก็เออมีเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันเคยเป็นสถานที่ของพวกนักแร่แปรธาตุ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นโอ้โห เออฉันเริ่มสนใจแล้วสิ มันคงจะเป็นที่ที่เติมพวกแรงบันดาลใจได้ดีเลย ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องสนใจจ้ะที่รัก อ่าแต่อย่าอย่าถูกผีกินไปก่อนละกันเนาะนรกน่ะยังไม่ต้อนรับเธอนะจ๊ะจนกว่าเธอจะเขียนเขียนสคริปต์ให้ฉันก่อนนะแล้วค่อยไป อ่าเกี่ยวกับสถานที่นะครับเอ่อทิมทินโบนฮิล มันดูเป็นสถานที่เป็นยังไงอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่ต้องห่วงเลยมันเป็นสถานที่เงียบๆที่อยู่ลึกเข้าไปในภูเขา ที่อ่าค่อนข้างที่จะหมอก จัดนิดหน่อย อืมฉันได้ยินว่าแถวๆนั้นเนี่ยมีการค้นพบเป็นเหมือนกับเครื่องรางบางอย่างอย่างนั้นเหรอใกล้ๆภูเขา ใช่ไหมเอ่อมันดูเป็นสิ่งที่น่าสนใจดี อืมฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่จากที่ฉันไปฟังเรื่องราวของสถานที่นั้นมาเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์น่าสนใจอยู่เพียบเลยล่ะ เอาไว้ค่อยเล่าให้ฟังทีหลังนะ แล้วเกี่ยวกับการสืบสวนล่ะ เออเธอยังสืบสวนเรื่องโนริอยู่หรือเปล่าโนโนริคืออะไรวะโนริโนริสาหร่ายเหรอ เออก็เพื่อเราก็เข้าไปสืบเราเข้าไปหาข้อมูลในโรงงานมันมาบ้างอ๋อโนริน่าจะเป็นชื่อโรงงานนะครับใช่ปะ ออเด Factory เหมือนกับว่ามีโรงงานเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำนะครับแต่ว่าพวกเราต้องการหลักฐานมากกว่านี้ แล้วเธอจะปลอมตัวเป็นแล้วเออถามจริงๆเถอะ เธอเนี่ยเป็นนักสืบหรือว่าเป็น เธอเนี่ยเป็นอ่าผู้ผู้ช่วยผู้ผู้ช่วยนักเขียนไม่ใช่เหรอทำไมต้องทำงานนักสืบด้วยล่ะเนี่ย โอ้ฉันเคยเป็นนักข่าวมาก่อนนะจ๊ะที่รัก อ่างานผู้ช่วยนักเขียนเนี่ยมันก็เป็นแค่งานพาร์ทไทม์นะทำเวลาว่างนะเข้าใจไหม แล้วตอนนี้เธอจะปลอมตัวเป็นอะไรล่ะเออ เป็นคุณแม่ใส่ชุดแอฟโรเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าฉันรับรองเลยว่าพวกเขาต้องจำฉันไม่ได้แน่นอน โอเคก็ไม่เหลืออะไรให้คุยแล้วไป โอ้หมดเวลาแล้วสินะเนี่ยอ่าฉันต้องกลับไปที่บ้านก่อนแล้วนะบ๊ายบายนะจ๊ะเจ้าหมาโอ้ขอขอโทษ เจ้าวูฟฟี่ <laughs> อืมบ๊ายบายครับพี่สาวนักสืบ งับ ฉันกำลังรออ่าสคริปต์ต่อไปอยู่นะจ๊ะฮารถ ไม่ต้องหวังอะไรมากล่ะ ไอ้ท้องของผมตอนนี้มันเต็มไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะกินหมดเหรอ <laughs> ถามจริง มันยัดลงไปได้ยังไงวะนั่นน่ะ ตอนนี้ท้องของผมเต็มไปหมดแล้วผมคงจะกินอะไรไม่ได้อีกแล้วในคืนนี้ งั้นเหรอเจ้าตัวน้อยแต่วันนี้เนี่ยคุณลุงของนายจะทำเอ่ออาหารสุดพิเศษที่ เต็มไปด้วยไข่ผักกาดแล้วก็ cherry tomato นะ cherry tomato น่าจะเป็นในมะเขือเทศก็เอลูกเล็กๆนะครับ โอ้ย ฟังดูแล้วไม่น่ากินเลย แต่มันเต็มไปด้วยโปรตีนแล้วก็สารอาหารมากมายโอเคมากลับบ้านกัน โอเค โอเคก่อนหน้านี้นะครับผมแอบไปแอบไปคุยกับอ่าพวกอ่าตำรวจอ่าคุณตำรวจเมื่อคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยอันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นบทสนทนาที่เราจะต้องไปคุยกับทางแบบว่าตำรวจก่อนถึงจะปลดล็อกอะไรประมาณนี้นะครับโอเค ก็เป็นอีกหนึ่งระบบของเกมนะครับในการแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเหมือนจะเป็นบทสนทนาลับเนาะ โอเคปะวิ่ง โอ้ยอย่าวิ่งเร็วสิครับตอนนี้เต็มท้องไปหมดเลยดิ เออนั่นแหละเธอที่เธอควรที่จะแบบว่าออกกำลังกายบ้างนะวิลลี่ โอเคปะ โอเคเธอเดอะพาร์ตเมนต์ โอ้พวกเรากำลังขึ้นไปเพื่อแพ็คของสินะครับ เออฉันยังฉันยังไม่ตัดสินใจเลยนะว่าจะไปนะเจ้าหนู ฉันไม่มั่นใจว่าแม่เธอเนี่ยอยากให้ฉันพาไปไหนด้วยหรือเปล่า โอ้แต่คุณลุงก็น่าจะอ่าไม่ต้องเป็นไม่อยากเป็นพี่เลี้ยงเด็กไม่ใช่หรอครับไม่ใช่อยากหาเวลาว่างๆในการเขียนงานหรอ ผมได้ยินนะที่นั่นนะมีบริการเลี้ยงเด็กด้วย อืมไอเด็กนี่มันร้าย โอ้คิดว่าจะเอาชนะลุงได้อย่างนั้นเหรอมาขึ้นไปข้างบนเร็วเข้า อาติกฟอก <laughs> อะไรวะเนี่ย เหมือนกับว่าหมอก โอ้ย เอ่อหมอกหนาเหมือนกำลังจะแบบว่าลงต่ำลงมา แล้วก็ ล้อมรอบพวกเราเอาไว้ในความมืดเหรอในระหว่างทางเดิน อันนี้เป็นไอ้นี่ป่ะบทบทไอ้บทไอ้ในเขียนของตัวฮาร์ลอตป่ะใช่ป่ะวะ เอาไม่ใช่นี่ว่ะ ทินโบนฮิลนะครับป้าป้าชาย ป้าป้าเหรอป้าป้าชายป้าป้าชายน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนสัตว์ประเหลอปะคือป้าป้าเนี่ยแปลว่าพ่อใช่ปะส่วนชายเนี่ยมันแปลได้พวกแบบว่าเหมือนพวกสันเจ้าอะ น่าจะเป็นพวกสัตว์ประเหลอเดี๋ยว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 นะคือคือคือคุณลุงคุณลุงมีระเบิด คุณลุงมีระเบิดแล้วแล้วไอ้ข้างบนนั่นคุณลุงมีอ่าไฟนะครับคือคิดสภาพดูนะถ้าไฟไอ้นั้นอ่ะมันหักลงมาแล้วโดนระเบิดแล้วตายในยกคันนะเว้ย ใครมันบ้าพกระเบิดมาวะเนี่ย โอ้โหโหนานแล้วเนี่ยที่ไม่มีคนมาเดินทางสายนี้เนาะ เออคือเจ้าหนูนี่เนี่ยกินไอศครีมไปเยอะมากแล้วตอนนี้เขาก็ท้องเสียก็เลยเออ เกิดเรื่องนิดหน่อยนะครับ ไม่นะครับผมไม่ได้อ่ามันแย่มากแต่ว่าแต่ว่าคนลุงก็ทำกระเป๋าหายเหมือนกันนั่นแหละ โอ้รู้ตัวรู้อะไรไหมอ๋อผู้คนแถวๆนี้นะทำตัวอย่างกับเหมือนพายไก่แน่เป็นยังไงว่าพายไก่ ถ้าหากว่าด้านหนึ่งมันไหม้แล้วก็มันก็จะแย่ไปหมดเลยนะรู้ไหมโอ้อย่างนี้นี่เอง แต่ก็ยังโชคดีนะที่บัตรเชิญไปที่แอบบี้ของฉันเนี่ยอยู่ในกระเป๋ากระเป๋ากางเกง ไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเรามีปัญหาแน่ โอ้แอบบี้อย่างนั้นเหรอฉันรู้สึกตกใจนิดหน่อยนะเนี่ยที่มีที่จะมีคนไปเยี่ยมในสถานที่แบบนั้นด้วย เออก็เป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ คือผมได้ยินมาว่าที่แห่งนั้นเนี่ยมันมีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นใช่ไหม โอ้โอ้ระวังหน่อยนะ คือเรื่องพวกนี้นะถ้าไม่เชื่อเธออย่าลบหลู่ดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะมันก็อิงมาจากเรื่องจริงแล้วก็เรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาทั้งนั้นนั่นแหละในภูเขาแห่งนี้ เขาบอกเอ่อ ไม่มีใครมาทางนี้หรอกนะมันก็เพราะว่าพวกเขาน่ะกลัวสัตว์ประหลาดกันหมดเลยยกเว้นฉันคนเดียว ที่แห่งนั้นน่ะมันเป็นโรงพยาบาลเก่า แล้วก็ว่ากันว่ามันเป็นที่อยู่ของครอบครัวประหลาดครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเอ่อพวกเขาเนี่ย ซึ่งไม่มีใครรู้เรื่องของพวกเขาเท่าไหร่แต่เขาเขาก็มีเงินเข้าครอบครัวไม่ขาดสายเลยล่ะ แต่ก็เป็นแค่ข่าวลือนะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับนักเล่นแร่แปรธาตุที่ทำสัญญากับปีศาจโอ้แป๊บนะคือเกมเนี้ยมันเปลี่ยนอารมณ์เร็วจังวะ <laughs> คือเข้าใจป่ะตอนตอนเริ่มมาเป็นนักเขียนมีอ่ามีพ่อมีพี่สาวน้องสาวเอาเด็กมาฝากเด็กมาฝากเสร็จปุ๊บลงไปข้างลงลงออกไปไปหาผู้ช่วยผู้ช่วยบอกก่อผู้ช่วยเป็นนักสืบ ผู้ช่วยเป็นนักสืบเสร็จปุ๊บมาอยู่ที่นี่แล้วมันมีเรื่องสัตว์ประหลาดมายังไงวะเนี่ย <laughs> คือคืออารมณ์อารมณ์เกมมันเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ <laughs> เร็วจังวะ เออแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหรอครับพวกเขาถูกปีศาจจับได้กันเหรอ โอ้บอกว่าเออเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยถูกขังอยู่ข้างในคฤหาสน์แห่งนั้นใช่แล้ว ด้วยความเจ็บปวดมากๆเลยละ เออว่าแต่ เรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกน่าสนใจมากกว่าไอ้ระเบิดที่ <laughs> อ๋อไม่ใช่ไอ้ระเบิดที่อยู่บนรถอ่ะมันทำให้ผมกลัวมากกว่าเรื่องราวอีกนะครับ ระเบิดแล้วโอ้ไม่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 ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ระเบิดนะอันนี้อันนี้คือพลุแล้วมันต่างกันตรงไหนวะ ระเบิดมันก็ดินปืนพลุก็ดินปืน มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยปลอดพ้นจากปีศาจได้มันเป็นแถมมันยังสวยอีกด้วย <laughs> คือคือถ้าปีศาจมาลุงจะแบบจุดแล้วก็กิ้งกิ้งยิง กิ้งยิงพลุแบบไวโอเลตใน อาร์ โอ วี แล้ว <laughs> โอ้ยพูดอย่างนั้นเหรอครับอุ้ยสุดยอดเลยขอผมอันหนึ่งได้ไหมอ่ะคุณป้าป้าชาย โอ้โห คิดว่าป้าป้าน่าจะเอ่อปฏิเสธดวงตาของเด็กน้อยได้อย่างนั้นเหรอ รับไปสิไอ้หนูแล้วคือลุงเอาเอาพลุให้เด็ก <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมนี้มันอะไร อุ้ยขอบคุณครับแล้วหนูไปรับมันด้วย แป๊บนานแล้วคือแล้วคืออ่าคุณลุงคุณลุงไม่ห้ามเลยเหรอ อ่าแล้วผมผมลืมเลยเมื่อกี้จะอ่านอะไรวะ ย้อนได้บอกว่าย้อนไม่ได้ด้วย โอเคอ่ารู้สึกว่าอันนี้จะเป็นตาวิลลี่ถามนะครับวิลลี่ถามมาลุงโอ้ยคุณลุงครับผมอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดจังเลยอะ คุณบอกว่าที่นี่มีสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอครับจริงไหมอะ โอ้แน่นอนเป็นเรื่องจริง อ่า ก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยมีผู้คนมากมายเข้ามาในป่าแห่งนี้แต่ก็มีน้อยคนนักที่จะได้ออกไปทุกคนเนี่ยถูกจับไปโดยเจ้าสัตว์ประหลาดในป่าละ อะอะไรนะครับสัตว์ประหลาดเหรออืมผมผมไม่กลัวหรอกนะครับเพราะผมเนี่ยเป็นอ่าหมาป่าที่กล้าหาญนี่ เออว่าแต่สัตว์ประหลาดนะมันกินคนไหมอ่ะ โอ้โหโห ไม่มีไม่มีสิ่งใดที่ถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดแล้วไม่กินคนหรอกนะ มันน่ะถูกเรียกว่าโดยชื่อ Bone Chewer หรือถ้าแปลเป็นไทยคือตัวแทะกระดูกปะ bone กระดูก chewer ก็คือการแทะแล้วก็เติม er เข้าไปคือนักแทะนักแทะกระดูกโอเค <laughs> จำไว้นะครับอะไรเติม er ให้ใช้คำว่านักนำหน้า <laughs> มันนี่มีดวงตาสีแดงหายใจในความมืดและมันก็เร็วดังสายลม มันเนี่ยมีเขาสองเขาอยู่บนหัวและปากมันเนี่ยก็กว้างมากๆเลย ฉันเนี่ยไม่เคยลืมวันที่เคยเจอหน้ามันเลย อะอะไรนะครับคุณลุงเคยเห็นสัตว์ประหลาดด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้โห ดูสิว่าหูของฉันน่ะมันหายไปข้างหนึ่งใช่ไหมล่ะมันน่ะถูกกัดด้วยเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นนั่นแหละแต่โชคอย่างดีนะที่ฉันเร็วพอที่จะ หนีมันได้ มันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวมากๆเลยล่ะ โอ้แล้วเกี่ยวกับแอบบี้ล่ะครับ อ่าที่นั่นมันเป็นโรงพยาบาลเก่าใช่ไหมแต่ว่ามันมีเรื่องเหนือธรรมชาติบางอย่างเกิดขึ้นเหรอครับ โอ้ก็ใช่แล้วเมื่อก่อนตอนที่ฉันยังเด็กมากๆเนี่ย ฉันเอ่อ สุเอ่อพัดพรากเอ่อพัดไอเอ่อเหมือนกับว่าคู่หูนะคะเหมือนเพื่อนของลุงเนี่ยหายไปที่นั่นเนาะ ฉันก็เลยไปตามหาไปตามหาคู่หูของเขาที่หายไปแล้วก็ได้เห็นมัน อ่ะอ่ะคุณลุงเห็นอะไรเหรอครับ อ๋อฉันเห็นเนี่ยเป็นเหมือนกับภูตผีที่อ่าส่องแสงได้เป็นแสงสีเงิน แล้วแล้วหลังแล้วหลังและ และหลังจากนั้นฉันก็วิ่งหนีกลับบ้านมาเลย แล้วไม่นานอ่าเพื่อนฉันก็กลับมาอีกไม่กี่วันต่อมา <laughs> เออรู้สึกว่าเขาจะเหมือนย้ายไปอยู่ที่เอ่อ เมืองข้างๆเฉยๆแต่ฉันก็หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นฉันก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่เข้าไปที่นั่นอีกเลย โอ้แล้วอ่าพลุนี้ล่ะครับคือมันมีพลังพิเศษไหมอ่ะ โอ้แน่นอนมันเนี่ยเมื่อยิงขึ้นไปขึ้นอ่าเมื่อมันยิงยิงมันขึ้นไปขึ้นบนฟ้าแล้วก็มันจะมีเสียงเหมือนกับอ่าฟ้าผ่าเลยละแต่ว่ามันมีพลัง พลังของมันมีแค่นิดเดียว มันสามารถทำให้เราเนี่ยหนีพ้นจากสัตว์ประหลาดได้ โอ้อย่างนั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นนี่ก็แปลว่าคุณลุงมาที่อ่ากล้าเข้ามาในป่าได้เพราะว่ามีเจ้าสิ่งนี้สินะ โอ้ไม่ต้องห่วง เอ่อสัตว์ประหลาดนะมันไม่เข้าใกล้พวกเราหรอกเนาะ โอเคครับ <sighs> ผมว่าลุงอ่ะอันตรายกว่าสัตว์ประหลาดอีก <laughs> อืมอืมผมอยากจะบอกว่าผมรู้สึกง่วงจังเลยอ่ะ โอ้โหโห นอนเถอะนะเจ้าหนูน้อยเพราะเราต้องเดินทางอีกไกล โอเค เอาละเดินไปตามหนูสิเดี๋ยวลุงลุงลุงไม่ได้จะไปส่งถึงที่หรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะคืออีกหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยโลกว่ากว่าเลยนะเว้ย คืออ่าอ๋อโชคดีนะทั้งสองคนเงาเงาเงา เฮ้ยวิลลี่ตื่นก่อนสิเออ ผมว่าเอ่อขอบคุณนะครับที่พามาส่งถึงที่นี่นะครับป้าป้าชายแต่ไปส่งต่อได้ไหมวะ เอาทางนี้นะเป็นถนนเส้นเดียวนะอ่าเอานี่อ่าพลุไฟสำหรับวิลลี่ เออผมจะพยายามเก็บมันให้อยู่ห่างจากมือเขานะครับคือลุง ลุงลุงใจดีมากเลยลุงลุงให้พลุไฟเป็นของขวัญกับเด็ก โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ขอหวังว่าให้พวกเธอไม่ต้องใช้พลุไฟนั่นหรอกนะลุงไปละ ฮะ แป๊บนะลุง เอ่อคือลุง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 ไม่กลับทางนี้เหรอครับ ลุงลุงลุงคือลุงลุงไม่กลับทางนี้เหรอ เนี่ยลุงลุงลุงไม่ไปทางนี้เหรอแล้วลุงไปข้างหน้าถ้าลุงไปข้างหน้าลุงไปส่งผมหน่อยได้ไหม อะไรอ่ะ คือ มี Dream Catcher ด้วย Dream Catcher นะครับมันเป็นเหมือนกับเออเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันเป็นเหมือนเครื่องดักฝันเนาะเขาบอกว่าถ้าห้อย Dream Catcher เนี่ยเอาไว้เวลานอนเนี่ยมันจะดักมันจะดักฝันร้ายนะครับ และอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะนั่นอ่ะ แล้วคือแบบ <laughs> ต้องต้องอุ้มหลานอะเดินไปโลกว่า Enter Lamp อ๋อไม่น่าล่ะคือคือเหมือนกับว่าอ่าอะไรวะ Hollow คือ มันมีอะไรสักอย่างอยู่ในนี่มัน Dream Catcher โอ้ โอเคได้ได้เนื้อหาของ Dream Catcher มันนะครับอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วทำไมลุงไม่ไปส่งต่อคือเหมือนเราต้องเดินขึ้นเขานะครับคือลุงเป็นรถเกวียนไงคือลุงไอ้นี่ไม่ได้โอเค โอเคพุ่งหน้าไปแอบบี้กันเลย <coughs> โอ้ขอโทษครับ อ๋อนี่ไงใช่จริงด้วยคือมันเป็นเหมือนกับทางลาดขึ้นข้างบนนะครับก็เลยลุงก็เลยขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะว่าลุงเนี่ยเป็นรถเนาะ จะเจออะไรไหมวะคือเกมนี้ทำไมมันมีหลายอารมณ์จังเลย <laughs> รู้สึกว่ากลายเป็นอารมณ์สยองซะแล้ว เอาจริงป้าเออคุณลุงคุณลุงอุ้มหลานขึ้นคุณลุงอุ้มหลานเนี่ยมันควรจะเป็นอารมณ์ที่มีความอบอุ่นสิทำไมมันถึงกลายเป็นบรรยากาศอย่างนี้ได้วะเนี่ย เคเคเคเดินต่อไปนะครับ อ่ายีติเกม present โอ้ยอันนี้เดินอ่าโอเคตัวละครเดินเองละ ยีติเกม present อ่า นี่เหมือนจะขึ้นเริ่มขึ้นเครดิตแล้วนะครับ น่าจะจบ demo แล้วปะ ใช่ปะขึ้นขึ้นเร็วหน่อยได้ปะวะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมปล่อยหน้านี้เอาไว้หน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยเกมนี้นิดนึงนะครับ เพราะผมเดาว่าเครดิตน่าจะอีกสักแป๊บเลย โอเคครับ เกมนี้นะครับ จากที่ผมเล่นมานะครับ คือผมพูดจริงๆนะครับว่าเกมนี้เนี่ย อ่า คืออารมณ์เกมมันเปลี่ยนไปเร็วมาก จากตอนแรกใช่ป่ะเราเป็นนักเขียน แต่ที่ผมพูดพูดก่อนหน้านี้เลย เราเป็นนักเขียน เราเอ่อมีแบบเหมือนกับว่าพี่สาวน้องสาวเราเนี่ยเอาตัววิลลี่มาฝากเอาไว้ มันก็ควรจะเป็นชีวิตปกติใช่ป่ะ แล้วคือจู่ๆเราก็ อ่ามาคุยกับ อ่าเหมือนผู้ช่วยนักเขียนของเรา แล้วก็ได้ยังไงดีอะได้มาที่นี่ ซึ่งโคตรหลอน <laughs> อะไรวะเนี่ย คือเกมมันเกมมันหลากอารมณ์มากอะ โอเค เหมือนพวกเราจะไปเจอเกี่ยวกับเอ่อโอแมนชั่นนะครับ เป็นแบบว่าเหมือนสถานที่ที่นึงในข้างหน้านะครับ โอเค จบจบจบ demo แล้วแบบปะอ๋อ ยังไม่จบเนาะ โอเค อืมเมื่อกี้น้องหาวด้วย อืม พวกเราอยู่ไหนหรอครับ อยู่ที่ Abbey เรายังอ่ะ เออก็ในระหว่างที่เธอหลับฉันก็แบกเธอขึ้นมาจนถึงพวกเขานี่เลยนะ เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> น้องน่ารักมากเลยวิลลี่ โอ้ดูสิประตูมีประตูอยู่ตรงหน้าเราด้วยครับ โอ้ เออก็ใช่นะ โอเค มา ไปดูกัน โอเคนะครับ อ๋อ อันนี้เหมือนเหมือนจะเป็นประตู ประตูที่อยู่ในหน้า อันนี้เลยใช่ปะหน้า cutscene เลยอะเออ หน้าเข้าเกมอะโอเค โอเค พวกเราต้องไปเช็ค the door นะครับ โอเค แปลว่าตัว demo ยังไม่จบนะครับ แปลว่าอาจจะมีคลิปต่อไปอีกเนาะ โอเค นิม นิมเมเนอร์เหรอ nameplate บอกว่านิมเมเนอร์ นิมรู้สึกจะเป็นสัตว์ในเทพนิยายตัวหนึ่งนะครับ ผมจำเรื่องราวเกี่ยวกับนิมไม่ได้ โอ้ไม่ใช่สิ Mercury Abbey เมื่อเหมือนชื่อมันจะเปลี่ยนไป แต่ว่าที่อยู่นะใช่ อ๋อโอเคครับ คือสมัยก่อนเนี่ย น่าจะเรียก Mercury Abbey ว่านิมนิมเมเนอร์เนาะ โอเค แล้วตอนนี้ก็คือเขาเขาส่งบัตรเชิญของเรามาก็คือเป็นบัตรเชิญเกี่ยวกับการบูรณะบูรณะสถานที่นี้นะครับ โอเคมา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องขอตัดจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคก่อนภายในตัวของ Mercury Abbey เนี่ยจะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนถ้าคนเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามดูมากคือเกมนี้เป็นเกมที่ถึงอารมณ์เกมมันจะเปลี่ยนค่อนข้างเร็วแต่ผมมองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในเรื่องของการหา หาความจริงแล้วก็เหมาะกับการมันเป็นเกมกึ่งสืบสวนนิดหน่อยอะเนาะครับ คือผมว่าเนื้อเรื่องเกมนี้น่าสนใจมากเลย โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมคิดว่าไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วเท่ากับอิตาลุงคนเมื่อกี้เนาะ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับมาเจอกันครับ